พูดจีนได้ไม่ได้หมายความว่าสามารถทำงานได้ ผมเห็นหลายคนเลยที่พูดจีนได้ หรือบางคนอาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำแต่ก็คือเป็นเรื่องของ mindset mindset ของคนไทยจะมีความคิดที่ว่าทำน้อยแต่ว่าต้องการความคาดหวังที่มากอ่ะแต่ของคนจีนเนี่ยทำมากแล้วมากอีก แต่ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ความกลางๆ หรือก็แค่มากเฉยๆอืมมันเป็นเรื่องของความคาดหวังและก็ความต้องการเอาตัวรอด นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้จีนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง สอง พูดจีนได้แต่หากไม่มีสอง soft skill หลักๆ เหล่านี้ก็ยากที่จะทำงานกับคนจีนเช่นกัน หนึ่ง คือเรื่องของ communication หรือว่าการสื่อสารนั่นเอง ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถเข้าใจจากไทยเป็นไทยได้ ก็ยากที่เราจะแปลจากไทยเป็นจีนได้เช่นกัน สอง เลยเนี่ยคือเรื่องของ emotional intelligence หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ บางครั้งคนจีนเนี่ยเขาตาเขาตะโกนเสียงดัง หรือว่าพูดน้ำเสียงที่ดูดุใส่เรา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยไม่ชอบในตัวเราเสมอไป แต่ว่าเป็นตัวเราเองต่างหากที่คิดว่าเราทำไม่ดี แล้วเขาไม่ชอบเรา ข้อที่ สาม ไม่มี hard skill แม้ว่าในส่วนของ hard skill เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ เช่น Excel เอ่อ Data Analytics หรือว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์พื้นฐาน แต่หากว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่เปิดใจในการเรียนรู้ ก็ยากที่จะทำงานกับคนจีนเช่นกัน